คือใช้แค่สองอย่างก็คือใช้ดินหมัก กับปุ๋ยหมักพืชสดนะ มาปลูกผักกันเถอะ ผักอินทรีย์ปลูกง่าย หนอนก็ไม่มีแมลงก็ไม่มี เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปลูกกันนะ ตรงเนี้ยแปลงเนี้ย มันยังพื้นที่ยังไม่เต็ม เดี๋ยวจะปลูกให้ดูนะเพื่อนๆ ใช้แค่สองอย่างเองง่ายๆ คนซ่อมรถปลูกผักครับ วิธีปลูกก็ไม่ยากนะเพื่อนๆ มือใหม่นี่เหมาะมากๆเลย นี่ผักอยู่นี่นะ เป็น เป็นผักกาดขาวนะ ส่วนดิน ที่บอกว่าใช้สองอย่าง โอ้ไม่อยากขึ้นมาเลย นุ่มมากๆ กิ้งกือเต็มเลย ดินเนี่ยเป็นดินที่หมักมาสัก น่าจะเกินสิบวันแล้ว วันนั้นปลูก ผักกาดแก้วไปแล้วประมาณห้าสิบต้นนะ เดี๋ยวนี้เราจะมาปลูกผักกาดขาว คือมันต้องปลูกหลายๆอย่างหน่อย เพราะว่าอย่างเดียวมันผลิตไม่ทันนะเพื่อนๆ ดินนี่เป็นดินหมักนะ มันจะร่วนมากๆเลยนะ ดูนะนี่ ช่วงแรกมันจะมีราขาวเยอะมาก ตอนนี้ราขาวก็เริ่มหมดไปแล้วแต่มันร่วน เดี๋ยวเราจะใส่ปุ๋ยหมักพืชสดลงไปนะ คือใช้แค่สองอย่างก็คือใช้ดินหมัก กับปุ๋ยหมักพืชสดนะ ถ้าปลูกในกระถางเราก็ผสมในกระถางแล้วก็ ปลูก แต่นี้เราปลูกในแปลงนะ เราก็ต้องผสมกันบนนี้นะ เพื่อนๆจะดูดินหมักไหม ดินหมักที่เพิ่งหมักใหม่ๆประมาณ สี่ห้า วัน เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ นี่นะหมักใหม่ๆกันเลยนะ เดี๋ยวให้ดู โอ้โหเพื่อนๆ โอ้โห นี่ขาวต้องแปลงเลยไหมเพื่อนๆ มีราเขียวด้วย เนี่ยตอนนี้ไปปลูกผักผักจะงามมากๆเลย โอ้ยกำลังอุ่นๆเลย โอ้ราขาวขึ้นเต็มเลยนี่ นี่แหละสุดยอดดินหมักเลย เห็นไหมครับ มีราเขียวด้วย นี่แหละ เมื่อกี้มาอยู่ห่างเห็นไหมเพื่อนๆราขาวเต็มกระมังเลยเนี่ยไปปลูกผักน้ำผักชอบมากๆมันจะงามมากๆแล้วเราก็ผสมปุ๋ยหมักพืชสดลงไปด้วยสมมุติว่าเราจะปลูกเอาในกระมังปลูกนะแต่วันนี้เราจะปลูกที่แปลงถึงบอกต้องหมักดินบ่อยๆดินมันจะร่วนแล้วมันจะมีราขาวมีเขียวด้วยนะ เราก็จะโรยปุ๋ยหมัก ปลูกแค่ไหนโรยแค่นั้นนะ เอาสักประมาณห้าสิบต้นก็พอก็จะกินเนื้อที่ประมาณนี้ห้าสิบต้น นะแล้วที่เหลือเราจะเอาผ้าคลุมเอาไว้ อือหือเพื่อนๆเห็นราขาวไหมนี่ ราขาวแบบเนี้ยผักจะชอบมากๆเนี่ยโรยไปเลยนะ มองเห็นนะครับ ปลูกแค่ไหนโรยแค่นั้นก่อนเพราะว่า ไอ้ราขาวนี่ถ้ามันโดนแสงแดดเดี๋ยวมันจะตายซะก่อน วันนั้นปลูกชุดนี้เพื่อนๆบอกจะรอดูนี่เริ่มโตหน่อยแล้วนะ ฝนมันตกทุกวันก็กลัวว่ารากเขาจะเน่าด้วยนะถ้าเกิดดินแฉะมากรากมันจะเน่า ผสมให้มันเข้ากันนะนี่ เดี๋ยวก็ปลูกกันเลยเดี๋ยวมาดูกัน เอาสักห้าสิบต้นก่อนนะ ถ้าอยากให้ผักงามๆก็ใส่เยอะหน่อยเพราะปุ๋ยเราทำเองนะเราไม่ได้ซื้อนะถึงบอกต้องทำปุ๋ยบ่อยๆนะ ไม่อยากย่ำเลยกลัวดินจะแน่น อุ้ย นี่เลย ก็ใช้มือคุยดีกว่าใช้แล้วไม่ไม่ค่อยทั่วนะนี่ ร่วนมากๆมองเห็นนะเพื่อนๆนะ เอาสักท่อนหนึ่งก่อน คือถ้าเราใส่ปุ๋ยเยอะๆแล้วเราปลูกไม่หมดเดี๋ยวปุ๋ยมันโดนแดดมันก็ ไอเชื้อรามันจะตายหมดนะเราก็เอาเท่าที่ เราจะปลูกอ่ะ ทยอยปลูก นี่แหละไม่ยากนะไม่ยากนะเดี๋ยว อือหือหมดกัด ใช้กะเอาดีกว่า เดี๋ยวจะกะด้วยสายตาดีกว่า มันง่ายดีนี่ อยากปลูกตรงไหนก็ขุดลงไปตรงนั้นเลยเลือกเอาต้นที่มันแข็งแรงแข็งแรงก่อนนะ นี่ มองเห็นนะครับ มองเห็นนะเพื่อนๆก็ไม่ยากนะก็แบบนี้แหละ เดี๋ยวก่อนกลัวมันจะไม่ค่อยตรง อืม แปลงมันกว้างเกินไปพอดีเนื้อที่มันมีแบบนี้ก็เลยเอาแบบนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า หนึ่งสองสามสี่ห้า ปลูกเสร็จแล้วนะเพื่อนๆ ประมาณห้าสิบต้น หนึ่งสองสามสี่ห้า ประมาณห้าสิบต้นนะเราก็เอาน้ำราดนะนี่ ราดให้ทั่วๆ ราดให้ชุ่มๆเลยเพราะดินมันออกจะแห้งนิดนึง แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะราดซ้ำอีก แล้วดินฝั่งนี้ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าตากแดดนะหาผ้าใบคลุมไว้ไม่ให้เขาโดนแดดเพราะโดนแดดเชื้อรามันจะตายหมดนะปลูกแค่ไหนก็เอาแค่นั้นแล้วที่เหลือก็คลุมผ้าใบเอาไว้นะ ง่ายๆนะครับเพื่อนๆ ใช้อะไรดินหมักปุ๋ยหมักพืชสดนะ แล้วก็ ดูคลิปแล้วเกิดข้อสงสัยอะไรก็ทักมานะครับ จะเสิร์ฟคลิปก็ประมาณสามทุ่มนะเพื่อนๆนะ ต้องหมั่นลองปลูกนะลองหัดปลูกดูเรื่อยๆนะอย่าเพิ่งไปปลูกเยอะทีละสิบต้นก็ได้ แล้วมีปัญหาอะไรก็ทักมา ขอบคุณนะครับที่รับชม พบกันคลิปต่อไปนะครับคนซ่อมรถปลูกผักครับ